สวัสดีทุกท่าน เห็นจิต5 นาที เมื่อเรานั่งอยู่ เรารู้สึกตัวได้ มันเป็นความรู้สึกพื้นฐานธรรมดาของสิ่งมีชีวิตของคนทั่วไป แต่การรู้สึกที่จะทำให้เราเกิดสมาธิ คือการเห็นสภาวะธรรมที่จิต การฝึกเห็นอยู่บ่อยๆ ก็จะทำให้เกิดความระลึกรู้ ความรู้สึกตัวที่เกิดจากการระลึกรู้ ถึงจะเป็นความรู้สึกตัวที่ทำให้จิตอิสระ ความรู้สึกตัวทั่วไปแบบคนทั่วไปเขารู้สึกกัน เขาก็รู้สึกได้ แต่มันเป็นความรู้สึกพื้นฐานธรรมดา จิตยังไม่อิสระจากการรู้สึกตัวแบบนั้น เพราะแค่รู้สึกไปตามการกระทบสัมผัส แต่การรู้สึกตัวที่ระลึกรู้ขึ้นมาที่จิตนั้น คือการรู้สึกขึ้นมาที่จิต จิตมีความรู้ตื่นขึ้นมา จิตจึงอิสระ เมื่อจิตอิสระแม้เพียงขณะ สั้นๆ เสี้ยวแวบเดียวนั่นแหละ จิตก็โปร่งโล่งขึ้นมาทีหนึ่ง สักพักก็เผลอไปอีกครั้ง อาการเผลอคืออาการที่ขาดสติ ลืมเนื้อลืมตัว เผลอไป เผลอไปกับเวลาที่เรานั่งอยู่มันเม่อเม่อ ลืมตัวไป เผลอไปวาบหนึ่ง จิตขณะนั้นไม่อิสระ จิตถูกครอบงำไปด้วยความหลง เมื่อความระลึกรู้เกิดขึ้น มาเห็นว่าจิตเผลอไป จิตหลง ก็จะทำให้การรู้เกิดขึ้นแล้วก็เกิดความอิสระขึ้นมาวาบหนึ่ง การฝึกเห็นจิตเผลอแบบนี้ ถ้าทำอยู่บ่อยๆ จนกลายเป็นนิสัยเคยชิน คือเกิดการระลึกรู้โดยที่ไม่ได้เจตนา ไม่ได้จงใจ เราทำกิจกรรมอะไรก็ตาม แล้วก็ทำปกติ ดำรงชีวิตไปปกติธรรมดา แต่พอเผลอวืบขาดสติไป ความระลึกรู้ก็จะวืบขึ้นมาเอง คนที่ฝึกแบบนี้ได้ คือคนที่เริ่มมีสติเองเป็น คำว่ามีสติเองเป็นเนี่ย คือสติที่ไม่ได้เจตนา ไม่ได้จงใจที่จะให้สติเกิด คือสติเกิดเองด้วยเหตุที่จิตจำสภาวธรรมได้ จิตแบบนี้ต้องอาศัยการฝึกฝนอบรม อยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง การฝึกฝนแรกๆเราก็ต้องฝึกเห็นสภาวธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นที่จิตก่อน อย่างเห็นว่านั่งอยู่มันเมอไป ใจมันลอย เคยไหม นั่งอยู่แล้วใจก็ลอยวึบ หรือว่าเรานั่งอยู่ ที่ไหนนานๆ อย่างเช่นนั่งอยู่บนรถ หรือกำลังขับรถ กิจกรรมที่เราทำอยู่ เป็นปกตินั่นแหละ แต่ว่าบางกิจกรรม เป็นกิจกรรมที่เคลื่อนไหว บางกิจกรรมเป็นกิจกรรมที่ แช่นิ่งอยู่ ไม่ได้เปลี่ยนอิริยาบถบ่อยนัก กิจกรรมที่เราแช่นิ่งอยู่ไม่ค่อยได้เปลี่ยนอิริยาบถ มันจะเผลอหรือว่าหลงคิดไปยาวๆนะ บางครั้ง หลงลืมตัวไปเลย แต่บางทีก็ มีกิจกรรมที่มันต้องเปลี่ยน ต้องเคลื่อนไหวอยู่บ่อยๆ ก็ทำให้เกิดความระลึกรู้ตัวขึ้นมาได้เหมือนกัน แต่บางครั้งมันเป็นความระลึกรู้ตัวแบบทั่วไป การฝึกที่จะทำให้เกิดความระลึกรู้ตัวได้ที่ทำให้เกิดสติ เกิดสติโดยที่จิตจำสภาวธรรมได้เองนั้น อาศัยการฝึกเห็นสภาวะ อย่างเช่นเห็นสภาวะเผลอ เห็นสภาวะบ่อยครั้งขึ้นจนกระทั่งจิตระลึกรู้ ขึ้นมาเองว่าเผลอไปแล้ว อย่างนี้ ถ้าเราไม่ได้ฝึกเอาไว้เลย คนทั่วไปในโลกเขาไม่ได้สนใจ เขาก็ดำรงชีวิตของเขาไป ทำกิจกรรมต่างๆ ทำมาหากินได้เหมือนกันนั่นแหละ แต่จะไม่เข้าใจว่าสภาวะเผลอไปเนี่ย มันมีอาการยังไง มันมีลักษณะยังไง หรือว่าสภาวะที่ระลึกรู้ขึ้นมาได้ มันเป็นลักษณะยังไง เขาก็จะคิดว่าเขารู้ตัวได้อยู่นะ ถูกต้องรู้ตัวได้อยู่ มันก็ไม่ได้ใช่ผิดอะไรมากมายหรอก มันก็เป็นความรู้ตัวทั่วไป สวัสดีครับ